ติดตามข่าวอุบัติเหตุค่ะ รถจักรยานยนต์ชนกับรถเก๋งนะคะ ที่ขับออกมาตัดหน้าที่บริเวณทางแยกประปาค่ะ เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย ร้อยตำรวจโทกรชวันจันทร์สิริร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปราณบุรีค่ะ ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถเก๋งที่บริเวณถนนรัฐบำรุงแยกประปา ตำบลเขาน้อยมีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรี ให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาล ชื่อนางกลอยใจฉิมทองอายุ สามสิบสาม ปี ขับรถจักรยานยนต์หมายเลขขอไข่จอจานลอลิง สามสองศูนย์ ประจวบคีรีขันธ์สภาพชนติดอยู่กับรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าทะเบียนกไก่จอจาน สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ประจวบคีรีขันธ์มีนางสาวจันทนาเรืองทัพเป็นคนขับ จากการสอบถามของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่านางกลอยใจขับขี่รถจักรยานยนต์กำลังมุ่งหน้าไปสอนหนังสือที่โรงเรียนปากน้ำปราณพอมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุแยกประปาได้มีรถเก๋งของนางสาวจันทนาขับขี่ออกมาตัดหน้าอย่างกระทันหันเกิดเบรกไม่ทันค่ะจึงได้เกิดการเฉี่ยวชนกันขึ้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บและรถจักรยานยนต์รถยนต์เก๋งได้รับความเสียหายค่ะ